สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำดอกกุหลาบตูม ถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ถ่ายไว้เพื่อดูเองนะ เพื่อเตือนความทรงจำของตัวเองทำดอกนี้เลยค่ะทำดอกนี้ ก็จะเริ่มด้วยตัดริบบิ้น ความยาว ยี่สิบห้า นิ้วจำนวน สี่ เส้นนะ แล้วพับครึ่ง โอ้พับครึ่งแบบนี้เลย หลังจากที่พับครึ่งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่มที่ฐานสี่กันค่ะ มาค่ะ จับมาเส้นหนึ่งก่อน แล้วก็เอาเส้นที่สองพาดลงไปด้านข้าง จากนั้นก็เส้นที่สาม ค่อมขึ้นไป เส้นที่สี่เราก็จะสอดเข้านะคะ สอดเข้าในเส้น ที่หนึ่งที่เราตั้งไว้ อ่า แล้วก็ดึงลงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะสอดเส้น เอาเส้นที่สี่ไปคล้องกับเส้นที่สามนะคะ เอาเส้นที่สามเข้ามาอยู่ในรูเส้นที่สี่ค่ะ ดึงเข้ามา จากนั้นก็ดึงเก็บปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะขึ้นฐานแปด จับเส้นล่างขึ้นก่อนเลยค่ะ พาดเฉียงไปทางขวามือ แล้วก็จับ ฝั่งที่สองพาดเฉียงขึ้นไปด้านบน แล้วก็จับเส้นที่สามนะคะ หนึ่งเส้นพาดลงมา ส่วนเส้นที่สี่ เราก็จะสอดเก็บค่ะ เส้นที่สี่เราจะสอดเก็บนะคะ ที่บ้านมีเสียงรถไฟเพื่อนๆได้ยินเสียงรถไฟไหม ไม่ตัดออกนะ เพราะเนี้ยอัดคลิปใหม่แล้วอะอัดเสียงเข้าไปใหม่ เสียงรถไฟก็ยังมาอยู่เลย เราก็ได้ฐานแปดเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ได้ฐานแปดเสร็จก็จับหนึ่งเส้นขึ้นมา จับเส้นที่สองขึ้นมา เอาเส้นไหนขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ เส้นที่สองแล้วก็จับให้แน่นนะคะ จับไว้มือเส้นที่สามเอาขึ้นมาแล้วก็จับไว้ เส้นที่สี่เอาขึ้นมาก็จับไว้ให้แน่น จากนั้นเอาเส้นล่างลงค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไป แล้วก็จับเส้นต่อไปขึ้นมา แล้วก็เอาเส้นล่างสุดลงนะคะ แล้วก็จับเส้นต่อไปขึ้นมา แล้วก็จับให้แน่นนะคะ แล้วก็หมุนนิดหน่อย แล้วก็จับเส้นล่างลงไป จับเส้นต่อไปขึ้นมา จับเส้นล่างลงไป จับเส้นต่อไปขึ้นมา อ่า แล้วก็เอาเส้นล่างลงไปค่ะ มันก็จะเหลือสามเส้นเนาะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเหลือสามเส้น จากนั้นเอาเส้นล่าง สอดเข้าไปใน ช่องแรกเลย อ่า สอดเข้าไปในใต้เส้นช่องแรก แล้วก็ดึง จากนั้นจับเส้นต่อไปค่ะ จับเส้นล่าง เส้นที่สอง สอดเข้าไปในช่องแรกแต่โผล่ในใต้เส้นที่สอง สอดเข้าไปค่ะ ชมมองผ่านใต้กล้องนะก็จะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะจะสอดผิดสอดถูกนิดหน่อยนะมองผ่านเลนกล้องไปสอดไปค่ะ ต่อไปก็เหลือเส้นสุดท้ายสอดเข้ารูเดิมค่ะสอดเข้าช่องเดิมแต่ไปโผล่ในใต้เส้นที่สามนะ สอดเข้ารูเดิม นู่นไปโผล่ในอ่าโอเคสอดเข้ารูเดิม แล้วก็ดึงแล้วก็ประคองเส้นไว้ค่ะประคองเส้นไว้ประคองประคองนะอันนี้จะเป็นฐานส้มนะ อย่างที่บอกว่าถ่ายวิดีโอรอบนี้ทำคลิปไว้เนี่ยเพื่อเตือนความจำตัวเองนะเอาไว้ดูเอง เอาไว้ดูเองด้วยว่าเอ้ยเราเราทำลายไหนไปบ้างแล้วเราทำลายไหนได้บ้าง เราก็จะถ่ายคลิปเก็บไว้ ไว้วันหลังเผื่อลืมค่ะแล้วมาเปิดดูใหม่ บางทีทำไปนานๆก็ลืมเหมือนกันนะคะบางลายเนี่ยบางลายสมทำไว้นะสมลืมแล้วเอ้ยทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออก็เลยจะถ่ายเก็บไว้เพื่อให้ตัวเองกลับมาเปิดดูย้อนหลังได้เนาะ โอเคค่ะ ดึงพอกระชับนะคะดึงวนไปดึงวนไปพอกระชับ พอกระชับแล้วก็ อ่าประมาณนี้แหละสมว่าน่าจะเริ่มได้แล้ว แล้วก็พลิกกลับด้านได้เลยค่ะพลิกกลับด้านอ่าแล้วก็จับเส้นไหนก็ได้เส้นด้านหน้าเส้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็นับไปเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามแล้วพาดลงไปด้านหน้าเส้นที่สามแบบนี้เลยนะ จากนั้นก็จับเส้นต่อไปพาดลงไปด้านหน้าเส้นต่อไป พาดไปค่ะพาดไปเอานิ้วกดไว้ด้านล่างนะ พาดไปเอานิ้วกดไว้ด้านล่าง และส่วนเส้นนี้ก็พาดมาแล้วก็เอานิ้วโป้งกดไว้ค่ะนิ้วโป้งกดไว้อ่าก็จะเหลือสามเส้นเส้นนี้ก็สอดเข้าไปเส้นแรกเลย สอดเข้าไปค่ะมองผ่านกล้องก็จะเอียงซ้ายเอียงขวานะคะดึงค่ะดึงดึง อ่าเส้นที่สองค่ะก็สอดไปที่ ช่องเดิมค่ะสอดไปที่เดิมแต่ไปโผล่ในช่องที่สองนะใต้เส้นที่สองสอดเข้าไปค่ะอ่าไปโผล่ในช่องใต้เส้นที่สอง อันนี้จะเป็นฐานส้มนะ ทำเหมือนส้มทั่วไปที่เราเคยทำกันนะเนาะอันนี้ก็เส้นสุดท้ายก็จะสอดเข้าช่องเดิมไปโผล่ในใต้เส้นที่สาม เรียบร้อยดึงค่ะดึงค่ะดึงแล้วก็พยายามดึงให้มันกระชับเนาะไม่ต้องถึงขนาดกับดึงแน่นตึงเปี้ยจนแบบว่าริบบิ้นยับนะเอาดึงแค่พอประมาณก็พอดึงแค่พอไม่น่าเกลียด แต่ถ้าใครอยากให้มันแน่นๆก็ดึงแน่นๆก็ได้นะคะดึงแน่นๆดึงไปดึงไป ก็ดึงเสร็จก็พลิกด้านเลยค่ะชมดึงแบบหลวมๆนะชมไม่ได้ดึงแน่นมากมายนะเอาแบบหลวมๆของชมนะชมหลวมแต่คนอื่นอยากดึงแน่นก็ได้นะบางคนอาจจะดึงแน่นเปี้ยเลยก็แล้วแต่แต่ไม่ต้องถึงขนาดกับว่าดึงจนว่าริบบิ้นเรายับนะอ่ะสอดไปค่ะสอดเก็บริบบิ้น สอดตามแนวเส้นเขาเลยนะคะด้านหน้าใส่เข้าไปเลย เนี่ยค่ะยิงตรงเข้าไปเลย มันก็จะไปเป็นแนวของริบบิ้นเขาอยู่แล้วเขามีแนวริบบิ้นเขาอยู่แล้วนะไปตามแนวริบบิ้นเขาเลยค่ะ เส้นต่อไปค่ะ สอดต่อไป เราก็จะสอดแบบนี้วนไปจนเก็บริบบิ้นเรียบร้อยนะ เก็บริบบิ้นฝั่งนี้เรียบร้อย เก็บไปค่ะ อีกหนึ่งเส้น อีกหนึ่งเส้นเก็บเข้าไปค่ะ สอดเข้าไป ดึงค่ะ ดึง ดึงให้กระชับนะ ไม่ต้องถึงกับแน่นมาก แต่ก็กระชับอะค่ะ แบบว่าไม่ ไม่หลวมจนเกินไป ไม่แน่นจนเกินไปค่ะ เอากระชับพอดีพอดี อ่า ดึง อ่า อีกหนึ่งเส้น อีกเส้นหนึ่ง ดึงเก็บริบบิ้นค่ะ ดึงเก็บริบบิ้น อีกเส้นหนึ่ง โอเค นี่น่าจะเป็นเส้นสุดท้ายแล้ว โอเค ดึงเสร็จแล้วก็พลิกกลับค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกุหลาบตูม จับเส้นไหนก่อนก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ชมจะเริ่มเส้นสั้นก่อน เอาเส้นสั้นแล้วก็จบด้วยเส้นยาวนะ มันจะง่าย อ่ะ ดึงเส้นสั้นไปข้างหน้าแล้ววนกลับมาแบบนี้นะ วนกลับมาแล้วสอดไปที่หน้าเส้นของตัวเอง สอดไปหน้าเส้นของตัวเองนะ สอดเข้ารูไปเลย อ่า สอดเข้ารูนี้ บางคนที่เขาทำอ่ะเขาจะไม่ได้สอดแบบโฉมนะ เขาจะเอานิ้วกดไว้ แต่ชมว่าวิธีนี้ง่ายสำหรับคนที่ไม่เป็นเลยทำวิธีนี้ง่าย เพราะไม่ต้องไปนั่งพะวงกับการสอดนะ อ่า สอดไปแบบนี้นะ เพื่อนๆดู ต่อไปเส้นต่อไปก็จับเข้ามา แล้วก็วนมา วนปกติเลยค่ะ แค่วนเฉยๆเองอันเนี้ย วน วนในเส้นแรกเห็นไหมคะ วนโค้งมาแล้วก็สอดลงไปในหน้าเส้นของตัวเอง มันจะไปโผล่ที่หน้าเส้นของตัวเองเห็นไหมคะ นี่ โผล่เรียบร้อยแล้วก็ดึงค่ะ ดึงไม่แน่นนะ ดึงหลวมๆนะ ดึงแค่หลวมๆนะ ตั้งแต่เส้นแรกเอาแค่แบบว่าพอมองเห็นเส้นต่อไปที่จะสอด อ่า มองเห็นรูถัดไปค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะ อ่า สอดค่ะ ไปโผล่เส้นหน้าเส้นของตัวเอง ดึง ถ้าแบบนี้เราไม่ต้องมาคอยจับเส้นนะ จะไม่มีหลงนะ เส้นจะไม่ค่อยหลุด แต่ถ้าอีกแบบนึงอะสำหรับเซียนนะ เดี๋ยววันหลังจะมาทำอีกแบบนึงให้ดู แต่ว่าเอา เอาแบบนี้ไปก่อนสำหรับคนที่ไม่ค่อยเป็นนะ มันไม่ต้องมาพะวงเส้น แค่สอดเส้นหน้าตัวเอง จบเลย อืม ค่อยๆสอดไปค่ะ ค่อยๆสอดไป อ่า เห็นเส้นหน้าด้านหน้าก็สอดไปเลยค่ะ มีรูให้สอด สอดเข้าไปเลย ว้าบ ดึงค่ะ ดึง อ่ะ เส้นต่อไป อ่า เส้นต่อไป โอเค ดูความเรียบร้อยค่ะ ดูความเรียบร้อยของเส้น วนแล้วก็สอดเข้าไป อืม ที่ทำหลวมๆไว้เนี่ยเพื่อให้มองเห็นเส้น เส้นที่จะสอดนะมองเห็นรูที่จะสอดริบบิ้น เอาหลวมๆไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดึงที่หลังนะคะเราไปดึงกระชับที่หลัง วนไปค่ะสอดไป อ่า โอเคอ่ะเส้นสุดท้ายแล้วต่อไปเส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายแล้ววนเข้าไปเลยค่ะ อืม อืมเห็นไหมคะมันก็จะเรียงง่ายแล้วทีนี้เวลาเราก็ค่อยๆดึงนะ อ่าทีนี้ก็จะค่อยๆดึงละเอานิ้วโป้กดไว้ด้านบนด้วยนะอ่าค่อยๆดึงค่ะค่อยๆดึง ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงทีละเส้นนะไม่ต้องดึงแรงนะมันเขาจะไปตามสเต็ปเขาเลยพอถึงสุดทางไปไม่ได้ก็คือจะไปไม่ได้นะจะดึงไม่ได้ แต่ค่อยๆดึงใช้ระบบค่อยๆดึงไปก่อน ดึงทีละนิดทีละนิดอ่า นิ้วโป้กดไว้ข้างบนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาปิ้นจากแม่นว่าสิบอกว่าปิ้นก็ได้เนาะ อ่า ค่อยๆดึงค่ะค่อยๆดึง ดึงวนไป ดึง ดึงดึงดึงวนตามเข็มนาฬิกาเลยนะไม่ทวนนะอ่า วนตามเข็มเลย เนี่ยค่ะดึงตามแบบที่โฉมดึงเห็นไหมคะมันก็จะเป็นประมาณนี้ จะดึงจนแบบว่ามันดึงต่อไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่ามันถูกล็อกไว้แล้วเพราะว่าเราสอดตามรูถูกไหมคะมันจะล็อกไว้เลย จะไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยแน่นแล้วอ่ะก็จะได้ประมาณไซส์ประมาณนี้ละค่ะ ถ้าทำแบบนี้จะได้ดอกแบบนี้เกือบเท่ากันทุกดอกนะ อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยหลังจากนั้นเราก็เก็บริบบิ้นค่ะให้เรียบร้อย สอดเก็บริบบิ้น สอดตามเส้นเขาเลยปกติค่ะ สอดตามแนวปกติเลย สอดไปค่ะสอดไป อืม อืม สอดเก็บไป เส้นต่อไปค่ะดึงค่ะสอดแล้วก็ดึง ดึงเสร็จก็ใส่เส้นต่อไป ดึงเสร็จใส่เส้นต่อไปแล้วก็ดึงค่ะแล้วก็ดึง เสร็จใส่เส้นต่อไป แล้วก็ดึงค่ะ เส้นต่อไป จากนั้นดึงค่ะอ่าเรียบร้อยค่ะ เท่านี้เราก็ได้กุหลาบตูมแล้วนะทีนี้ก็เอากรรไกรมาตัดค่ะ เอามาตัดไอ้ที่เกินๆเนี้ยค่ะออก เอากรรไกรมาตัดเลย ชมก็ออกไปนอกกล้องอีกตามฟอร์มนะคะดึงเข้ามาหน่อย ตัดเลยเนี่ยค่ะ ตัดไปค่ะ ตัด อีกหนึ่งค่ะ ตัดอีกหนึ่ง แล้วก็ตัดอีกหนึ่งค่ะ อีกตัดไป โอเคค่ะ น่าจะอันสุดท้ายเรียบร้อย เสร็จแล้วตัดเสร็จแล้ว ทีนี้ดอกตูมเราก็เสร็จแล้ว จากนั้นเราจะมาทำกลีบเลี้ยงนะคะ ใส่กลีบเลี้ยงสีเขียว ริบบิ้นสีเขียวเนี่ยสมก็ตัดที่ ยี่สิบห้า นิ้วนะ อ่า โอเค ตัดเฉียงๆแบบนี้นะคะ แล้วเราสอดเข้าตรงนี้ สอดเข้าไปค่ะ ดันเข้าไป ดันเข้าไป ดันเข้าไปแล้วเพื่อนเห็นไหมคะ มันจะมาโผล่ขึ้นด้านบน เห็นสีเขียวๆไหมคะ อ่ะ มันโผล่ขึ้นด้านบน เราก็ดึงลง ถ้ามันยาวไปเราก็ดึงลงค่ะ ดึงลง เพื่อไม่ให้เห็นนะคะ ดึงลงให้มิด อ่า มองลงมาแล้วไม่น่าเกลียด จากนั้นเอานิ้วชี้กดไว้ และเอาอีกด้านหนึ่งนะ มาสอด สมตัดความยาวที่ ยี่สิบห้า นิ้วก็อาจจะเหลือนิดหน่อยนะ แต่ว่าสมเอาเหลือไว้ก่อนดีกว่าขาด ขี้เกียจมานั่งตัดใหม่ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงค่ะ ดึง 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 หรือใครจะทำอีกแบบหนึ่งก็ได้ตัดวัดริบบิ้นก่อน แล้วก็ตัดให้มันเท่ากัน แล้วค่อยมาสอดทีละเส้นก็ได้นะ ได้เหมือนกัน อ่า จากนั้นเสร็จปั๊บ เราก็เอากรรไกรมาตัด ดูด้านบน ดูแล้วเรียบร้อย เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดออก เสร็จแล้วในเส้นที่หนึ่งนะคะ ตัดออกเลย ตัดให้ติดติดเข้าไป อ่า ตัดครับ จากนั้นเราก็สอดเหมือนเดิมค่ะ เอาริบบิ้นพลิกกลับ เอาด้านแหลมๆสอดขึ้นไป อ่า สอดเหมือนเดิมค่ะ อ่า ด้านแหลมๆสอดเข้าไป สอดเข้าไปแล้วเราก็ดูข้างบนนะคะ จนเขียวๆโผล่ขึ้นมาเราก็ดึงกลับ ปึ๊บ ให้มองไม่เห็นนะคะ อ่า ดึงลงไป อ่า ดึงลงไปจนกว่ามองไม่เห็น เมื่อดูแล้วไม่น่าเกลียดนะ เราก็นิ้วชี้กดไว้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งมาสอด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำจนวนครบทุกช่อง ทำวนไปค่ะ ทำวนไป แล้วก็สอด อีกด้านหนึ่งมาสอดแล้วก็ดึง ดึงให้เรียบร้อย อ่า ดึงให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดริบบิ้นค่ะ ตัดเลย เอากรรไกรมาตัด อืม โอเค แล้วก็สอดด้านต่อไป สอดเส้น เส้นต่อไปค่ะ สอดเข้าไปเหมือนเดิมนะ วิธีนี้จะง่ายนะ เท่าที่ลองทำมาหลายๆแบบอ่ะ อันนี้จะง่ายละ ค่อนข้างที่จะง่ายนะ วิธีทำดอกตูมแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะง่าย ที่ถ่ายคลิปเนี้ยก็คือแบบว่าถ่ายเพื่อเตือนความทรงจำตัวเอง เผื่อวันหนึ่งลืมว่า เอ๊ะ ดอกตูมต้องทำยังไงนะ พออายุก็เริ่มเยอะขึ้นเนาะ มันก็จะมีหลงหลงลืมลืม เพราะดอกไหนยากๆก็ลืมเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเราจะมาถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะ เพื่อเราดูเอง เพื่อเก็บไว้ดูเอง โอเค สอดเสร็จแล้วก็ตัดค่ะ หรือใครอยากจะดูแล้วก็เอาไปทำก็ได้นะ ใครอาจจะดูว่าเออวิธีนี้ที่ชมทำไว้มันง่ายจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็ลองเอาไป เปิดแล้วก็ลองทำตัวตาม ตามอย่างดูได้ พูดผิด พูดผิด ว้าวผิดนั่นไหม อ่า ทีนี้ก็สอดเข้าเหมือนเดิม สอดมาขึ้นมา ถ้ามาเจอเส้นเขียวๆก็ดึงลง ดึงเส้นเขียวลง อ่า โอเค แล้วก็สอดเก็บอีกด้านนึง อีกด้านนึงมาสอดเก็บ สอดเก็บไปเลยค่ะ สอดเก็บไปเลย ริบบิ้นวันนี้นะที่ชมใช้นี่จะเป็นตา ตาลูกโป่ง ริบบิ้นตาลูกโป่งนะคะ เออ ริบบิ้นตาลูกโป่ง ไม่ค่อยหักนะ ริบบิ้นตาลูกโป่งดีอย่างไม่ค่อยแตก เออ ดีดีดีอยู่นะคะ ชมใช้เนี่ย ดึงเข้าไปเลย สอดเข้าไป อืม เรียบร้อยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง อืม แล้วก็สอดเก็บค่ะ ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ดอกนี้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ดึงเก็บ จากนั้นก็ตัดริบบิ้นค่ะ ตัดริบบิ้นได้เลย ตัดริบบิ้นได้เลย ตัดเสร็จก็สอดขึ้นค่ะ โอ้ย อ่า ดึงลงมา เราก็สอดเก็บค่ะ สอดเก็บ อืม เรียบร้อย ได้แล้วหนึ่ง โอเค โอเค เราก็สอดขึ้นไป อืม โอเค แล้วก็เก็บค่ะ ดึง อ่า โอเค ตัดค่ะ อ่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เส้นสุดท้ายละ เส้นสุดท้ายละ สอดขึ้นไปค่ะ สอดขึ้นไป สอดขึ้นไปเลยค่ะ สอดขึ้นไป อืม โอเค จากนั้นก็สอดเก็บค่ะ สอดเก็บ อืม เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยโรงเรียนจีน เรียบร้อยค่ะ เอ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปดีๆของเรานะคะ วันนี้กุหลาบตูมของเราก็เสร็จแล้ว ชมถ่ายคลิปนี้ไว้เพื่อไว้ดูเองนะคะ แต่ถ้าใครอยากทำตามก็ทำตามกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ